ท่านพ่อแม่พี่น้อง ในหมู่บ้านภาวนาทุกท่านนะครับ กับผม พันตำรวจเอกชาตรีกาญจนสันติผู้กำกับสน.พหลโยธิน กับพวกน้องๆและทีมงานของสน.พหลโยธิน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ พวกท่านพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมโครงการนี้ อย่างพร้อมเพรียงกันแล้วก็ มุ่งหวัง ใน สิ่งที่เราอยากให้เกิดคือความรักความสามัคคี ระหว่างพี่น้อง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้านและเป็นชุมชนนะครับ สิ่งนี้ มันจะเหมือน เป็นเกราะคุ้มกัน ภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัยสำหรับ พวกเราเอง เพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกัน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ ให้กันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าเหมือนการป้องกันภัยให้กันและกัน แต่ละคน ก็ช่วยดู ของตัวเองของเพื่อนบ้านรอบๆข้างๆมันก็จะช่วยให้ ความปลอดภัยหรือความเคลื่อนไหวต่างๆในชุมชนเนี่ยอยู่ใน รัศมีการรับรู้ของพวกเราอยู่ตลอดเวลา หากมีสิ่งใดเกินจากกำลังที่พวกพ่อแม่พี่น้อง ที่จะปฏิบัติได้ ทางตำรวจของเราก็ยินดีพร้อมที่จะน้อมรับมาดำเนินการให้นะครับ ผมก็อยากจะฝากพวก น้องๆรองปสปแล้วก็เจ้าที่ตำรวจ สายตรวจและ ทุกทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ ไว้ให้พี่น้องเอาไปรับใช้ด้วยนะครับครับครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับครับช่วงนี้ก็นะท่านพันตำรวจโทธรากรเลิศพรเจริญนะครับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะครับ ก็จะมากล่าวกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทธรากรเลิศพรเจริญนะครับ รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสน.พหลโยธินครับ ผมก็เพิ่ง มารับตำแหน่งใหม่นะครับ มาประมาณได้สองเดือนแล้วก็ เลยมาทำโครงการนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่ดี การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยนะครับ มันมีเขาเรียกว่ามันมีทฤษฎี ทฤษฎีที่ว่าสามเหลี่ยมอาชญากรรม ก็คือหนึ่งเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับเหยื่อ ก็คือเหยื่อเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือพวกเราเนี่ยเป็นเหยื่อทุกคน วันนี้นะครับ ทางวิทยากร จะสอนพวกเราในการป้องกัน อาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการ โจรกรรมรถหรือว่าการล้วงกระเป๋าหรืออะไรเพราะนั้นเป็นประโยชน์มากนะครับหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้ให้เรียนรู้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับรู้จักกันเดี๋ยวมีการแลกเบอร์โทรศัพท์กันนะครับ นะครับจะได้เป็นการตัดโอกาสไปในตัวซึ่งเป็นปัจจัยอย่างที่สองและอย่างสุดท้ายก็คืออาชญากรก็คือถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือน้องๆนักศึกษานะครับ พบเห็นคนที่มีกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะก่ออาชญากรรมในพื้นที่นะครับเขตพหลโยธินหรือเขตอื่นๆนะครับถ้าเกิดผมพอที่จะประสานงานได้สามารถติดต่อมานะครับทางเบอร์โทรศัพท์ที่ตามคู่มือนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ครับ หนึ่ง เก้า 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 สาม เก้า สามนะครับครับผมจะดำเนินการให้นะครับก็ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์นะครับที่พา พานักศึกษานะครับจากจันทร์เกษมนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณคณะ กรรมการนะครับชุมชนภาวนานะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับทางสน.พหลโยธินขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับแล้วก็เป็นรองผู้กำกับครับสำหรับท่านต่อไปครับท่านพันตำรวจโทเทเวศครับรักประชาครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องหมู่บ้านภาวนาทุกทุกคนครับผมพันตำรวจโทเทเวศรักรักประชาสปสนพหลโยธินครับผม วันนี้ ดีใจที่ได้มาร่วมโครงการ ฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วโครงการนี้บอกว่า มันมีมีประโยชน์มีประโยชน์ยังไงได้ยังไงบอกว่าเดี๋ยวนี้บอกว่าสภาพ อาชญากรรมต่างๆต่างๆเดี๋ยวนี้บอกว่า มันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น แล้วอีกอย่างนึงคือ เราเราต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกำลังเจ้าที่ตำรวจของเราอ่ะในพื้นที่ของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่มันไม่เพียงพอจริงๆเพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบแม้แต่ละแต่ละชุมชนแต่ละมันหนาแน่น มันถ้าไม่มี พวกเราเข้ามาร่วมมือเข้ามาช่วยกันเนี่ยกันเนี่ยที่เป็นหูเป็นตาเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ในการ ป้องกันในการ ดูแลชีวิตทรัพย์สินของของพี่น้องอ่ะร่วมๆกันนี่กันเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องได้อาศัยพวกเราเนี่ยนะครับ อาศัยพวกเราเนี่ยเป็นหูเป็นตาแทนกันนี่กัน อย่างอย่างใครไปไหนนี่ไปไหนอย่างผมผมดีใจอยู่อย่างในหมู่บ้านนี้บอกว่าเข้ามานี่เข้ามาออกทั้งประธานทั้งคณะกรรมการทั้งต่างๆบอกว่าในหมู่บ้านนี้มีความมีความรักมีความสามัคคีแล้วส่วนมากจะรู้จักกันกันแทบแทบทุกบ้านอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนี่มากเลยบอกว่าในสังคมกรุงเทพเรามันหายากนี่ยาก มันไม่เหมือนกับสังคมต่างจังหวัดสังคมต่างจังหวัดหัวบ้านท้ายบ้านนี่รู้จักกันหมดถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้มันไปไหนเราจะเดินทางไปไหนทิ้งบ้านไปไหนนี่ไปไหนมันก็สบายใจกลับมาบ้านปลอดภัยเหมือนเดิมไปไหนฝากฝากบ้าน บอกบอกว่าบ้านข้างบ้านอะไรต่างๆวันนี้จะไม่อยู่บ้านสองวันห้าวันก็แล้วแต่กลับมาสบายใจไม่ต้องห่วงไม่ไปเที่ยวไปเที่ยวโดยแบบสบายใจลักษณะอย่างนี้คืออยากอยากจะให้เป็น ลักษณะอย่างนี้หลาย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 ที่
ตะกี้ทันด้วยนะ
สามารถที่จะดูแลดูแลซึ่งกันและกันได้นี่ได้
ทัน งวดนี้ใช่ไหมลูก
อย่างที่บอกแล้วว่าว่ากำลังของเราบางครั้งมันมัน
ล่างหรือบนเมื่อกี้ชี้บนนะหนึ่ง
ที่จะดูแล
ใช่ไหม
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องมันบางครั้งมันไม่ทั่วถึง
หนึ่งบนโอเค
มันไม่ทั่วถึงก็ได้ได้พวกเรานะครับเป็นหูเป็นตาเป็นอะไรต่างๆต่อไป เนี่ยที่ที่มานี่เราจะได้วิทยากรจะได้ให้ความรู้ พวกเรานี่พวกเราการดูการแจ้งเหตุการณ์อะไรต่างๆต่างๆให้ได้รับรู้ ให้ได้ให้ได้รับรู้ว่าวิธีการแจ้งเหตุต่างๆต่างๆมาแจ้งก่อนเกิดเหตุแจ้งขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุต่างๆต่างๆโดยมากแล้วพวกเราจะรู้รู้แต่ว่าเกิดเหตุมันเกิดแล้วถึงแจ้งลักษณะนี้อย่างนี้โดยมากแล้วจะมันมันเกิดไปแล้วนี่ไปแล้วอ่ะ แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ เราพบบุคคลต้องสงสัยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันสามารถที่แจ้งก่อนได้ทั้งนั้นอย่างนั้นบางคนบอกโดยทั่วทั่วไปแล้วบอกเกรงใจตำรวจมันเหตุมันยังไม่เกิดไม่อะไรต่างๆ วัยรุ่นจับกลุ่มตรงนั้นหรืออะไรต่างจะก่อเหตุอะไรต่างๆอย่างนี้ลักษณะนี้ต้นแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ได้รับรู้รับทราบนะครับในส่วนของผมขอบคุณมากครับผม
แต่ล้างจืดมันก็
ท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามครับอีกท่านหนึ่งครับท่านสารวัตรยักษ์ครับผม สายัตครับผม
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทอนุรักษ์สารเสริญ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน ท่านผู้บัญชาก็ได้พูดไปหมดแล้วครับผมไม่มีอะไรครับ ถ้าท่านใดมีอะไรที่ให้ผมรับใช้ โทรมามือถือได้นะครับเบอร์ศูนย์แปดเจ็ด เก้าเจ็ดห้าสี่สี่สี่หนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด เก้าเจ็ดห้าสี่สี่สี่หนึ่งเบอร์มือถือส่วนตัวนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับท่านต่อไปก็ผู้หมวดแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผู้หมวดครับ
ครับผมร้อยตำรวจตรีชัยรัตน์พลหารรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.พหลโยธินนะครับเป็นหัวหน้าสายตรวจที่ออกตรวจทุกวันนะครับผม โครงการฝากบ้านกับเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับคือหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่อยู่หลังหนึ่งเนี่ยทุกหลังติดกันเนี่ย หลังข้างๆเนี่ยรู้จักกันเนี่ย ดูแลอาจจะไวกว่าตำรวจด้วยซ้ำไปเพราะว่ารู้ว่าบ้านนี้ คือใคร ถ้าคนนอกเข้ามาเนี่ยเราสามารถรู้ทันทีว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่เจ้าของบ้านนี้แล้ว เป็นหูตาตำรวจอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็แจ้งที่ตำรวจถ้าเราทำไม่ได้นะครับหมายความว่าถ้าเราดำเนินการไม่ได้ในเบื้องต้นเนี่ย แจ้งที่ตำรวจให้ให้ให้รวดเร็วนะครับที่สน.พหลโยธินมีเบอร์นะครับ ห้าหนึ่งสอง สองสี่ห้าศูนย์ครับศูนย์สองได้แล้วก็เบอร์มือถือผู้บัญชาสามารถติดต่อได้ทุกคนนะครับแล้วก็จะสั่งการที่ตำรวจมาดำเนินการต่อไปนะครับมีอะไรรับใช้ เชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนี่ก็คือความรักและก็ความปรารถนาดีของคณะผู้บริหารจากสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินครับปรบมือดังให้พวกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม นะขอบคุณมากครับ พวกเราพร้อมที่จะรับใช้พวกเราพร้อมที่จะ ช่วยกันที่จะทำให้พี่น้องนะครับเกิดความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยนะครับปณิธานนะครับจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาครับ
ครับ ท่านผู้กำกับนะครับชาตรี กาญจนกันติท่านบอกว่า เมื่อผู้บังคับบัญชาให้ความไว้วางใจแล้ว สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าขโนโวมาอุปัจจคามีโอกาสทำงานต้องบริการทันที ขยันเต็มใจซื่อสัตย์อดทนเก่งกล้าสามารถมีโอกาส บริการทันที่ขันอาสาบำบัดทุกข์ลุกเร่งศกพันปรับปรุงแน่แน่และแก้ไขบริการพี่น้องอย่างว่องไวตำรวจไทยป้องปราม